สี่สหายล่าไอเย็น ตอนดินแดนที่แห้งเฉา
เฮ้ยรำคาญทางที่ดีกว่านี้ไม่มีให้เดินหรือไงเนี่ยตะบุ่มตะป่ำเชีย
มีสิแต่ว่ากว่าจะถึงเมืองข้างหน้าก็อีก2 วันเนี่ยทางลัดเดี๋ยวก็จะถึงแล้วบ่นจังเลยอะ
หมดนี่
เอานะบางทีน่ะเราอาจจะได้เก็บข้าวโพดไปทำป๊อปคอร์นด้วยก็ได้
โอ้ยพวกนายในช่างมองโลกในแง่ดีซะจริงๆนะป้าผ่าดิ
หนอ เอา
ฮ่าอย่ามาโทษ
ยะโว้ยโอ้ยขอโทษทีฉันมองนายไม่เห็นนะบันไซ
โอ้ยน้อยน้อยน้อยพูดกันแล้วกันนะฉันหาว่าฉันเตี้ยใช่ไหมอย่าให้มีซ้ำสองนะบอกให้นะมีเรื่องนะมีเรื่องนะเฮ้ยจะก้านคอ
ได้
ระวังกันหน่อยดิอ้ายโดยพูดจะไม่ทันจบเลย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยนั่นกลิ่นควันไฟนี่นะ
ฮะ
เอ๊ะจากที่ไหนกันเนี่ย
ยกฉันขึ้นไปดูหน่อยดิ
ได้
ทำตัวมีประโยชน์หน่อยไหนขอเปิงหน่อย
เบิ่งเป็นไง
ว้ายโอ้โหไฟป่า <laughs> ไฟป่าขอรับโอ้ย
โอ้
โอ้
โห
ว้ายแย่แล้วครับกลายเป็นนกย่างซะแล้วงานนี้ถ้าไม่หนีแล้วครับมีวันตายแน่ๆเลย
ใส่เกียร์สี่เลยเพื่อ
ฉันว่าไม่พอหรอกเกียร์หกเลยดีกว่า
น
สีเลยเหรอ
เร็วๆตามมาตามมาตามมา
โอ้โอ้ได้เลยได้เลยโอเคโอเค
ไอ้แล้วเข้า ทางขวาทางขวาเลี้ยว
ไปไหนกัน
เอาขวาขวาขวานำเลย
เป็นไหมขวาขวาเฮ้ยทะลึ่งเลี้ยวซ้ายทำไมวะ
ขวาขวาโอ้โอ้โอ้แล้วนี่มันที่ไหนอ่ะโอ้นี่ลงเหอะ
วะ โอ้ยลงนิ่มๆไม่ได้หรือไง
หนัก
แต่ว่าพวกต้นไม้ใบหญ้าน่ะมันติดไฟได้เองหรือไงอยากรู้จังเลย
เฮ้ยได้สิยิ่งแห้งแล้งไฟป่ายิ่งลุกไหม้นายไม่รู้เลยหรือยังไง
ถ้ารู้ว่าจะถามเหรอ
โอ้ยรอดมาได้ก็ดีแล้วนายโอเคไหมเอสกี้อ้าว เอสกี้อยู่ไหน
อ้าวหรือว่ายังติดอยู่ที่นั่น
ไม่อยู่
โอ้ยนกจะบ้าตายก็หลงกันตั้งแต่สี่แยกบางลำพูนั่นแล้วละก็บอกให้เลี้ยวขวาแต่ทะลึ่งเลี้ยวซ้ายกรรมจริงแกเอ้ย เอ้ยทุเรศ
โอ้งั้นเหรอเนี่ยงั้นเราลองเข้าไปหาในเมืองก็แล้วกันนะ
โธ่เอสกี้เห็นกันอยู่หลัดๆเนี่ย
แต่ยังไม่ตายหรอก
บรรยากาศที่นี่มันดูวังเวงวิเวก
วิโบเหวยังไงก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เฮ้ยฉันต่อให้
นั่นนะสิฉันก็รู้สึกกลัววิโหวงเหวงเหมือนกันนะ
เอามั่งดิเอามั่งเรียนแบบดาราเฮ้ยรำคาญ
เอ้ย
โอ้ยังไงล่ะฮะ
คนก็หากินสัตว์ก็หากิน
มีสัตว์ป่า
มีสัตว์ป่า โอ้
อ๋อขอดูหน่อยสิ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยสายตาพวกเขาดูไม่ค่อยเป็นมิตรเลย
นั่นน่ะสิ
นั่นสิ
เนาะ
เนาะเขาคิดอะไรกันอยู่เนี่ยแบบยับยับ
ชักผวาผวาแล้วเนี่ย ไอ้นั่นลูกไอ้นาคเปล่าลิ้นยาวเชียว
งับงับ
ว้าย
อย่าไปสนใจเดินต่อไป
โดย
อย่าไปมองมันเดินต่อไปพวกเราอย่าไปสนใจ
อย่ามองนะ
เฮ้ย
โอ้มันนี่
เฮ้ยอาหาร
แต่รู้สึกมันเดินหาเสียงมาทางเราแล้วนะทำไงดีอ่ะฉันไม่เรียกพวกแกหรอกแล้วฉันยืนภาพอยู่ทำไมเนี่ยจะว่าพวกเรานะโกยกันดีกว่ามั้งฮะอย่ามายืนเลยไปเถอะแล้วหนี
อาม
หนี
ตาม
มันจะตามทำไม
อ้าว
หนีตาม
เอ๊ะมาวิ่งเล่นกันอยู่นี่เองอะมัวหนีมัวตามสนุกกันมากเลยนะสิ
วิ่งตาม ตามเพราะหิว
ตาม
หิว ตามหิวจะหิวหรือติ๋วอะไรฉันไม่สนแล้วจะไม่ได้ชื่อนี้จะตามมานะไม่เอา
เฮ้ยทำไมชาวเมืองนี่น่ะกลายเป็นแบบนั้นไปได้เล่า อย่างนี้ก็ต้องคุยกันหน่อยแล้ว เอ๊ะ ทีนี้นึกออกแล้ว นี่แบบนี้ ต้องแบบนี้ทับเข้าไปนี่ได้เรื่องได้เรื่อง
เจอแล้วห้องน้ำ toilet กำลังปวดเลย
โ
โอ้ยเข้ามาทำไมเฮ้ยเพนเถอะพวกเรา
เหม็น
โอ้ยเมื่อกี้ปล่อยเบาทีนี้ปล่อยหนักกันละกันใจห้องแล้วพูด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 นี่นะเอาอุจิป้ายปากเลยนี่แหละสู้แล้วนี่แหละเป้าเอาสิเอาสิ
ฮึบ เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเหนื่อยจังเฮ้ย
เล่นให้เลย
เป็นไงบ้าง
ทางนี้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 
ยังมีตัวเลย
อะไรกันเนี่ย เฮ้ย
อาหาร อาหารอยู่ไหนอาหาร เย้ย
อะไรกันเนี่ย อยากมาอยากมา
ไหนดูสิเอสกี้เองเหรอเนี่ย
โอ้ยตกใจหมดเลย
ข้
าวโพด
อร่อย
ลมควันซะด้วย สุดยอด
จังเลย
โอ้ไม่มีใครเห็นนะแอบซะเลย
เฮ้ยระวังเสียมารยาทไม่มารยาทเลยทุเรศที่สุด
ทุกคนฮะที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงได้กลายเป็นแบบนี้ไปได้เล่า
โอ้ยมันแย่แย่มากๆเลยพวกเราไม่ได้กินอาหารดีๆมานานแล้วพืชสวนไร่นาเสียหายหมดเลย
หลายปีมาแล้วที่ฟ้าฝนมันผิดฤดูกาลไปหมดเลยหนูช่วงที่ฝนต้องตกกลับแรงจัดแต่พอช่วงเก็บเกี่ยวกับน้ำท่วมดินก็แห้งแล้งจนเราทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่แล้วจ้าเทพเจ้าคงลงโทษเราอยู่แน่ๆ
อ๋อไม่ใช่แล้วครับคุณยายเพราะโลกร้อนต่างหากเล่า อุณหภูมิโลกที่ร้อนขึ้นมากทำให้เกิดคลื่นความร้อนแผ่ไปทั่วฤดูกาลที่เคยปกติก็จะเปลี่ยนแปลงไป น้ำในพื้นดินก็จะระเหยสูญเสียความชื้นไปเพราะโลกก็ต้องหาวิธีปรับสมดุลให้ตัวเองเหมือนกัน
เอสกี้ เด็กๆต้องการอาหารแล้วก็น้ำมากเลยนะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นที่พวกเราต้องทำก็คือ
ขุดกันไปขุดไป
ช่วยกัน
ช่วยกัน
มาเลย
นี่ แบบนี้
เห็นแล้วน่าปลื้มใจจริงๆทุกคนช่วยกันแข่งขันจริงๆยกเว้นเรายืนเชียร์กันแล้วกัน
ว้าวเอสกี้ดูสิไอเย็นเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย
แต่ด้านนี้สุดยอดกว่าข้าวโพดเหลืองอร่ามเชียว
สำเร็จ
ซัดเข้าไป
ต่อไปเนี่ยพวกเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาธรรมชาติฝนจะได้ตกตามฤดูกาลอาหารและน้ำจะได้ไม่ขาดแคลน
ไม่ไปแล้วค่ะ
ช่วงสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ ATM ย่อมาจาก Automatic Teller Machine คือระบบถอนเงินหรือฝากเงินธนาคารโดยอัตโนมัติ ไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนคิดค้นเจ้าตู้กด ATM เครื่องแรกนี้แต่มีการขอจดสิทธิบัตรสร้างตู้ ATM ราวๆ 70 ปีก่อนโดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันถือเป็นก้าวแรกของการทำธุรกรรมการเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่นำไปสู่การคิดค้นเทคโนโลยีรหัสรักษาความปลอดภัยในบัตร ATM รวมทั้งการทำธุรกรรมผ่านโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตด้วยสำหรับประเทศไทยธนาคารไทยพาณิชย์เป็นเจ้าแรกที่นำ ATM มาใช้เมื่อพุทธศักราช 2526 เรียกว่าบริการเงินด่วนให้บริการนำฝากถอนโอนเงินและสอบถามยอดบัญชีเป็นระบบที่อำนวยความสะดวกสบายอย่างมากให้แก่ผู้ใช้บริการธนาคาร